อีกหนึ่งประโยคนะครับที่จะทำให้เงินนั้นวิ่งเข้าหาคุณได้แบบง่าย ๆนะครับ คือการที่คุณนั้นพูดกับตัวเองว่าฉันรวยแล้ว ฉันเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะครับ อย่าพูดคำว่า ฉันไม่รวย ฉันไม่มีเงิน หรือฉันพอมีพอกินนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่นั้นถูกโปรแกรมจิตให้มารู้สึกว่าให้ตัวเองนั้นเป็นคนถ่อมตัวนั่นเองครับ และเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกหรือพูดกับตัวเองบ่อยๆ หรือ self-talk กับตัวเองบ่อยๆ ว่าฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะครับ มันก็จะทำให้สิ่งนั้นนะครับ เกิดขึ้นจริงในสภาวะความเป็นจริงของคุณในอนาคตนั่นเองครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดว่าฉันไม่รวย ฉันพอมีพอกินนะครับ สิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นตามความเป็นจริงของคำพูดของคุณนั่นเองครับ เพราะสภาวะจิตหรือความรู้สึกนั้นนะครับ มันส่งคลื่นดึงดูดทุกๆ สิ่งเข้ามาตามความรู้สึกหรือคำพูดของคุณนั่นเองครับ และอีกหนึ่งประโยคนี้นะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้น เรียกเงินให้ไหลเข้ามาหาคุณได้แบบง่าย ๆนะครับ ผมครูไดครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนครับ ขอบคุณครับ